พี่น้องสิพาเอาปลาไปปล่อยอยู่ในวัด นี่ โอ้ห้องน้ำอยู่กลางวัด นี่ป่าดงดิบ น่ากลัวบ่ คือมีเสียงหยังน้อบัดนี้ นี่คือวัดจ้ะ ร่มรื่นแต่ว่าโหวงเหวง <laughs> เฮ้ยคือมีเสียงวะ เสียงอิหยัง นี่ศาลาเฮ็ดบ่ทันแล้ว หลานเอาปลามาปล่อยเด้อ อู้มีน้ำพุ มีน้ำพุ น้ำพุอยู่อันน่ะ สระอยู่วัด นะฮะข้อยสิกล้าลงบ่นี่ เอาปลามาปล่อยจ้า ลงได้บ่น้อนี่คือเป็นจั่งซี้ เอ้ยน่ากลัวขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ คงจะ <laughs> คงจะบ่อันนี้เนาะ นี่ติล่ะ พี่น้องมีน้ำพุนำ ข้อยบ่กล้าลงเด้บัดนี้ บ่กล้าลงแล้วย้าน น้ำพุ ยามพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดน้ำพุ